สวัสดีครับ วันนี้เรามา ดูงานครับผม ตอนนี้ช่างกำลังถอดแบบ นะครับ แล้วก็ สูบน้ำออกจากหลุม ฐานราก นะครับ เพื่อที่จะ ทำการติดตั้ง เสา ค้ำยันหรือสเตนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเป็นแบบ เทรั้วคอนกรีตสำเร็จนะครับ นี่ วันนี้น่าจะเสริมเหล็กเสร็จเนาะ เสริมเหล็กทั้งหมด 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 ต้นนะครับ ตอนนี้กำลังผูกเหล็ก นี่ เทฐานรากไว้แล้วแล้วก็โผล่เหล็กไว้แล้วนะครับฝนก็ตก มา เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ทำงานไม่ได้เพิ่ง ได้ทำนี่แหละนะครับ ถอดแบบเสร็จแล้ว วันนี้น่าจะได้เข้าแบบบางส่วน ก็บรรยากาศก็ทำงานลำบากครับทุลักทุเล โดยเฉพาะ นู่น <laughs> บริเวณนี้นี่น้ำขังเลยนะครับ มันเป็นที่ ลุ่มนะครับถมดินใหม่ เป็นที่ต่ำ วันนี้ช่างมา5 คนครับผม ก็พยายามเร่งให้เสร็จโดยเร็วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับที่จะทำกำแพงแบบนี้นะครับเป็นกำแพงกันดิน หรือว่ากำแพงบ้านนะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับ 0894283892 ครับผม โทรสอบถามได้เลยนะครับ ตามงบประมาณนะครับ ตามที่เห็นนี้นะครับ เรา ทำช่องละ 4,000 บาทนะครับ รวมสเตย์นี่เสริมเป็นพิเศษนะครับ ก็เพื่อได้ถมดินนะครับก็เลยทำสเตย์ละ สเตย์ไว้นะครับ นี่คือระดับ พื้น ปกตินะครับนี่ สูงครับ เอาพาชมเพียงแค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม